สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์เรามาเช็คดวงชะตาในปี 68 กันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอบคุณอีกครั้งนึงนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมวันนี้ก็เจอทั้งปิงแล้วก็น้องหมูนุ่มนะคะมานอนป่วนอยู่ตรงนี้มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะในเรื่องของตำแหน่งภาพรวมในดวงชะตาก่อนเลยนะคะก่อนอื่นปิ๊งมองว่ามันจะดีขึ้นละ นะคะเพราะว่าในเรื่องของพื้นดวงอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะหนักนะคะมาประมาณสัก2 ปีละนะคะอดทนนิดนึงค่ะนะคะเดี๋ยวเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะยิ่งเห็นเด่นชัดว่าดวงทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นแต่เอาเป็นว่าไอ้ความโชคดีหรือสิ่งที่จะมันเกิดขึ้นในเรื่องของภาพรวมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของตำแหน่งนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวิร์ดคำจากหน้าไพ่คำว่าตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงามันอาจจะดูรุนแรงแต่สิ่งที่มันดีสิ่งที่มันได้นอกเหนือจากนั้นคืออะไรคือคุณจะทำอะไรแล้วรอบคอบมากขึ้นคิดมากขึ้นอย่าลืมค่ะนะคะโดยพื้นดวงแล้วนะคะเราเป็นพวกราหูชอบเล่นใหญ่ทำอะไรคือไปสุดแต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้เราเนี่ยย้ำคิดย้ำทำแล้วก็คิดในเรื่องของการวางแผนการจัดการทุกอย่างได้มากขึ้นอย่างน้อยเป็นตัวเตือนสติเราค่ะไม่ให้เราเนี่ยทำอะไรแล้วคือเกินนะคะเกินไปนะคะเกินตัวอะไรแบบนี้สิ่งที่มันจะต้องนะคะได้แล้วก็เห็นเด่นชัดแน่นอนเลยก็คือในเรื่องของตำแหน่งงานตำแหน่งกรรมะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของงาน โดดเด่นนะคะไพ่เวิร์ดคำเนี่ยคำว่าคิดการใหญ่หมายถึงว่าในเรื่องของลู่ทางอะไรต่างๆบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าทำงานมานานอยู่ที่นี่มาแล้วแบบมันไม่ได้เจริญรุ่งเรืองมันไม่ได้ก้าวหน้าหรือบางทีสิ่งที่เราทำอยู่แบบเดิมๆแบบเนี้ยมันไม่ตอบโจทย์ละตอนนี้ค่ะนะคะชาวลัคนาราศีกุมกำลังพยายามที่จะกลับมาโดยการที่จะเป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่อีกครั้งหนึ่งการที่คุณจะคิดหรือต่อยอดทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะเห็นภาพมากขึ้นคุณจะไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆแล้วจากเดิมที่ผ่านมาด้วยความที่มันมีเสาเนาะทับลัคนาเราจะคิดเราจะเครียดเราจะเลือกที่จะทำแต่รูปแบบเดิมๆตลอดเวลาไม่กล้าเปลี่ยนแปลงแต่พอหลังจากนี้ค่ะนะคะปี68นี้แหละคุณจะเปลี่ยนแปลงคุณจะกล้าคุณจะลุยมากขึ้นแล้วก็ตำแหน่งปุตตะเนี่ย ในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็ขึ้นมาชัดเจนนะเกี่ยวกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์สิ่งที่มันได้เพิ่มมากขึ้นก็คือว่าในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือการเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณมองเห็นโอกาสความสำเร็จในระยะยาวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมองด้วยเหตุและผลมากขึ้นอันนี้มันดีมากๆเลยนะต้องแบบไฮไลท์เอาไว้เลยเพราะว่าอะไรปกติแล้วนะคะคนที่อยู่ราศีนี้ลัคนานี้จะเป็นคนที่ทำอะไรโดยการขับเคลื่อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแต่นะตอนนี้ไม่ใช่ละคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วสิ่งที่ดีกว่านั้นนะคะไม่ได้ทำคนเดียวอีกแล้วเมื่อก่อนนะคะจะทำคนเดียวจะคิดอะไรก็คือคิดแต่ทำแบบของตัวเองนะคะโดยที่แบบไม่ได้ขอคำปรึกษาอะไรจากใครแต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นว่ามันจะมีคนรอบข้างที่เขาพร้อมที่จะ support แล้วก็สนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะยังคงถือ ในเรื่องของ concept นะ concept ในเรื่องนี้คืออะไรในเรื่องของการคบหาในเรื่องของเพื่อนถามว่ามีในเรื่องของการคบเพื่อนไหมมีในเรื่องของการคบเพื่อนค่ะนะคะไพ่ขึ้นคำว่าปรองดองคือคุณเนี่ยจะจดจำมากๆเลยกับคนที่เหมือนกับดีกับคุณในช่วงเวลาที่คุณลำบากหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอึดอัดชีวิตคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วอ่ะปีนี้แหละค่ะเป็นปีที่รุ่งของคุณแล้วก็คนเหล่านั้นเขายังอยู่เคียงข้างคุณมันเลยทำให้คุณเนี่ยในเรื่องของเพื่อนเนี่ยคุณยังคงที่จะ support คนที่เคยดีกับคุณในระหว่างเดียวกันคนเหล่านั้นก็พร้อมอยู่เคียงข้างคุณนอกเหนือจากนี้ค่ะในเรื่องของสังคมให้สบายใจได้เลยคือปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเขาจะโดนหมั่นไส้บ่อยๆนะคะตำแหน่งอริขึ้นมาเป็นไพ่พระพิฆเนศอ่ะยังโดนเหมือนเดิมค่ะแต่ไม่มีใครทำอะไรได้นะคะเพราะว่าสิ่งที่คนที่เขาหมั่นไส้หรือเขาเห็นคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วทำไมอย่างงู้นอย่างนี้หรือนินทาอะไรก็แล้วแต่ง่ายๆเลยอิจฉาริษยา คือดวงคุณมันเป็นดวงคนขี้อิจฉานะคะมีคนอิจฉาอยู่บ่อยๆอยู่แล้วพอ ปีนี้คุณโดดเด่นมาอีกก็จะเจอเหตุการณ์นี้แต่คราวนี้คุณจะคุ้มมากขึ้นคุณจะมีสติมากขึ้นคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใส่ใจนะคะกับอะไรตรงนี้หรือบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะแบบฉะหรือว่าพูดไปตรงๆเลยคือคบก็คบไม่คบก็ไม่คบไม่ต้องมาแบบ โพสต์กันลอยๆพูดกันลอยๆแบบนี้อันนี้ไม่ใช่สไตล์คุณละคือใครมองว่า คนที่อยู่ราศีเนี้ยจะเด็ดขาดจริงๆไม่นะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของความอ่อนไหวนะคะหรือว่าการแคร์สังคมเวลาตอนที่คุณคิดจะทำอะไรเนี่ยคุณมักจะแคร์คนรอบข้างหรือแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยคุณจะต้องฝืนความรู้สึกของตัวเองแต่พอเป็นตำแหน่งในเรื่องของคนไหนก็แล้วแต่ที่จ้องที่จะทำลายคุณหรือมีแนวโน้มอะไรบางอย่างที่พูดถึงคุณในทางเสียหายคุณไม่หยุดค่ะปีนี้เป็นปีที่นะคะ คนที่อยู่ราศีนี้ลัคนานี้กลับมาเอาจริงเอาจังมากขึ้นที่ผ่านมาจะเป็นแบบสีทนได้ยอมถูกกระทำบางทีก็จะเหวี่ยงวีนไปบ้างแต่ว่าใจมันยังเปราะบางอยู่เพราะเสามันทับแต่ปีนี้พฤษภานี้เสามันจะย้ายแล้วจะกลับมาเป็นคนเดิมแล้วราหูจะกลับมาอยู่ตำแหน่งจิตใจเราจะกลับมายิ่งใหญ่และร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งทีนี้ไอ้ความร่ำรวยเนี่ยส่วนใหญ่นะต้องยอมรับก่อนเลยมันจะมาจากความสามารถของตัวเราเองมันคงเป็นไปไม่ได้ที่ตัวเราเนี่ยจะให้คนอื่นควบคุม 100% เพราะดวงคุณน่ะดวงคุณเป็นคนที่รักอิสระอยู่แล้วถามว่าขอในเรื่องของคำแนะนำอะไรต่างๆได้ไหมได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบจะต้องทำตามเขาหรือแบบมีคนมาบอกคุณว่าทำแบบนี้แบบนี้อันนี้เราไม่ชอบละนะจะมีในเรื่องของแบบความเป็นตัวเองตรงนั้นอยู่แต่คุณก็เปิดรับมากขึ้นไม่ได้ว่ายึดหรือว่าถือแต่ตัวเองนะคะทีนี้สิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งพันธุถ้าเกิดเป็นในเรื่องของบ้านนะพี่มองว่ามันจะเสียเงินกับที่บ้านเยอะเอาแบบว่า มองไปในเรื่องของการซ่อมแซมการต่อเติมก่อนนะคะมันเหมือนกับว่าบ้านของคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการซ่อมแซมมานานละเรื้อรังมานานละ ต้นปีเนี้ยมันได้เลิกได้ใช้แล้วไม่ต้องทำสักทีแล้วมันรอไม่ไหวแล้วนะคะตามนี้นอกเหนือจากนี้สิ่งที่ต้องระวังคือต้องยอมรับว่า ตำแหน่งในเรื่องของญาติพี่น้องหรือครอบครัวเนี่ยของชาวลัคนาราศีกุมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังคงแบบ ได้รับผลกระทบตรงนี้อยู่นะคะก็คือญาติพี่น้องคนในครอบครัวเนี่ยจะเอาปัญหามาให้เราหรือว่าเราอาจจะต้องเป็นคนที่คอยแก้ไขปัญหาให้กับเขา คอย support เขาหรือบางทีก็อาจจะหนีไม่พ้นนะคะในเรื่องของเงินแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วยตามหน้าที่ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในเรื่องของการแบบทำธุรกรรมการค้ำประกันหรือใครมาขอยืมเงินเนี่ยอันนี้ต้องทำใจเลยอย่านะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นนอกเหนือจากนี้นะคะถ้าเกิดคนไหนที่อยากจะมีเกณฑ์นะคะซื้อในเรื่องของทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างเช่นบ้านรถแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะปีนี้แต่อาจจะเป็นมือสอง ทีนี้ส่งผลดีนะคะมือหนึ่งมือสองดีทั้งนั้นแหละแต่ขอให้เรามีอะไรที่มันเป็นแบบว่าหลักค้ำประกันมั่นคงนะคะเพราะว่าอะไรตัวเราไม่ได้คิดที่แบบจะทำอะไรที่แบบมันใหญ่โตนะคะหรืออลังการเหมือนเดิมแล้วนะคะรายจ่ายยังคงมีเยอะมาเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันดีขึ้นตำแหน่งกดุมภะค่ะคำว่าครบวงจรคืออะไรอ่ะมันไม่ได้ติดขัดแล้วมันดีขึ้นแล้วนะคะร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองอย่างที่ใจปรารถนาอย่างที่ใจต้องการแล้วก็รวมถึงคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายในปีนี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะศัลยกรรมค่ะ มีเกณฑ์ที่จะทำหน้าหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรใหม่ๆนะเกี่ยวกับหน้าตาของตัวเองหรือว่าในเรื่องของหุ่นสุขภาพของตัวเองจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายนี่เกิดขึ้นแน่นอนส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพขึ้นมาก็ต้องระวังนะคะการปวดเมื่อยเรื้อรังยังคงมีมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นโรคอะไรที่ร้ายแรงนะส่วนใหญ่จะเกิดจากในเรื่องของการใช้ร่างกายเกินกำลังของคุณนั่นเองก็ให้สบายใจได้แต่ถ้าเกิดนะคะใครที่มีโรคประจำตัวแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าคำว่าไพ่ใบนี้ชัยชนะมันมีตำแหน่งเลข3คือพระอังคารพระอังคารคือการไม่หยุดนิ่งบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความดันเกิดขึ้นได้นะคะดูแลตรงนี้เอาไว้ส่วนสุภะนะคะสุภะสวยค่ะนะคะปีนี้เป็นปีหนึ่งที่มูแล้วขึ้นนะคะการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าในเรื่องของการที่เราเนี่ยอยากจะได้โชคลาภนี่ดูตำแหน่งโชคลาภก่อนดูสิ ดีมากๆเลยตำแหน่งโชคลาภฉะนั้น สื่อนำโชคของคุณในปีนี้จะมาจากไหนจะมาจากวัดจะมาจากสถานที่ที่เป็นมงคลนะคะฉะนั้นใครแบบทำบุญบ่อยก็ลองเสี่ยงเซียมซีดูนะคะส่วนเลขจากหน้าไพ่นะคะก็คือจะมีเลข8เลข9และเลข7นั่นเองอันนี้เป็นเลขเด่นส่วนเลขรองลงมาก็คือจะมีเลข2และเลข4นะคะส่วนการทำบุญเสริมเพิ่มเติมมาดูกันสักหน่อยค่ะ การทำบุญเน้นไปอะไร เน้นไปในเรื่องของการช่วยเหลือคนถ้าเกิดเป็นไปได้เป็นจิตอาสาได้อันนี้ step แรกนะคะใครที่สะดวกในเรื่องของงานสอนงานการกุศลงานจิตอาสาลุยทางนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะหนีไม่พ้นเลยก็คือในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติการทำอะไรด้วยตัวเองนะคะบทคำสุดท้ายตำแหน่งวินาศค่ะฟังหูไว้หูนะคะยังคงเป็นปีที่ต้องมีสติอย่าไปฟังคนอื่นมากไปนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้ฟังตัวเองเยอะๆแล้วก็ให้เชื่อมั่นหัวใจตัวเองว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีและก็จะเป็นปีที่รุ่งเรืองของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ส่วนใครนะคะที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งพิมพ์คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามรีบกดติดตามจะอัพคลิปนะคะทุกวันทุกเดือนค่ะไปแล้วค่ะ